สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุด ให้พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับ 15 พฤษภาคม 2568 2 ทุ่มเศษๆนะครับ มีข่าวด่วนมาบอกพี่น้องอสมฟังทางนี้ครับ เมื่อวานนี้ครับ ที่เพจ Facebook กองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้โพสต์ข้อความนี้ครับ เขาบอกว่าแจ้งปิดปรับปรุง ระบบออนไลน์ ห้องเรียนออนไลน์ชั่วคราว โดยปิดปรับปรุงตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ทางกองสุขศึกษา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้นะครับ ก็คืออันนี้เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมท่านใดนะครับ ที่เรียนออนไลน์นะครับ เรียนออนไลน์หลักสูตรนักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ พี่น้องอสมท่านใดที่เรียนออนไลน์ หลักสูตรนักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ช่วงนี้ระบบห้องเรียนออนไลน์ชั่วคราวปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ ระบบห้องเรียนออนไลน์นักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เขาปิดปรับปรุงชั่วคราวระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม 2568 จนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็นำข่าวนี้มาแจ้งพี่น้องอสมท่านใดที่เรียนออนไลน์อยู่ก็ งดการเรียนไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้ 14 พฤษภาคม 2568 ถึง 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ แจ้งมาให้กับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านได้รับรู้รับทราบครับ สวัสดีครับ